สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เตรียมเฮกระทรวงแรงงานกำลังพิจารณาปรับค่าแรงขั้นต่ำ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ แรงงานเตรียมเฮ กระทรวงแรงงานพิจารณาปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นแน่นอน เพียงรอสรุปตัวเลขนะคะ จากที่คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยนะคะ ได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อหารือเรื่องความคืบหน้า การขอปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ มีข้อสรุปประเด็นการเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเกี่ยวกับการปรับค่าจ้างขั้นต่ำดังนี้ ข้อแรกนะคะ เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำมีการยืนยันว่าปรับแน่ แต่ตัวเลขจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท ตามที่คสลทเสนอหรือไม่นั้น หรือเป็นเท่าไหร่ยังตอบไม่ได้ค่ะ แต่จะเร่งให้เร็วที่สุด ข้อที่สองนะคะ สำหรับเรื่องการทำให้ค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั้งประเทศ จะพยายามไปแนวหาแนวทางให้นะคะ แล้วก็จะมีการสั่งตั้งคณะทำงาน เพื่อดำเนินการเรื่องโครงสร้างค่าจ้าง เพื่อจะได้เลิกถกเถียงเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ แต่ค่าจ้างขั้นต่ำเป็นค่าจ้างแรกเข้า จากนั้นจะปรับขึ้นโดยอัตโนมัติทุกปี ข้อสามนะคะ จะสั่งการให้ข้าราชการหาตัวเลขลูกจ้างในภาคราชการทุกกระทรวงทั่วประเทศ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เพื่อเสนอต่อนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ให้มีค่าจ้างที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งลูกจ้างภาครัฐเกือบทั้งหมดเป็นลูกจ้างชั่วคราว เหมางาน แต่ได้ค่าจ้างต่ำไม่มีสวัสดิการใดๆ ส่วนข้อสี่นะคะ เรื่องการเบิกจ่ายเงินลาคลอดบุตร ที่คณะรัฐมนตรีครม.มีมติเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบ วัน เป็น เก้าสิบแปด วันนั้น ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงนามในการแก้ไขกฎหมายประกันสังคมแล้ว และส่งให้ครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้าค่ะ และจะเสนอต่อรัฐสภาเพื่อประกาศบังคับใช้ต่อไป โดยสาระคือสำนักงานประกันสังคมจ่าย สี่ วัน นายจ้างจ่าย สี่ วัน ส่วนการให้สามีลาช่วยภรรยาเลี้ยงดูบุตร สิบห้า วันนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขอเวลาไปศึกษาก่อน จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวข้อมูลกระทรวงแรงงานกำลังพิจารณาปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่เรานำมาฝากกัน ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ